รถตุ้ง
เพลงโดด โดดถึงดินทันแล้วกล้วยบ่
อ่ะทำไมไม่ตอดในดินนี่น่ะดินตรงนี้อ่ะข้างหน้าตรงนี้เอง โอ้
เรื่องจริง
โทษกินบ้านเจ๊ สาธุ
อ่ะความ
หกชั้นฟ้า ห้าชั้น
นั้นอันนั้นเปิดทางกับแม่นางธรณีเด้อ เปิดโชคก่อน ก่อนจะ
อันนี้เอาแบบไหนมันไม่นั่งเอาหรือว่าจุดธูปเอา
เอา
จุดธูปเสียงทายที่ธูปแม่นเนาะ
เพราะว่าเดี๋ยวเราต้อง
ครับก็ ไหน
รู้เมื่อกี้ได้
อะไรนะ
จุดธูป
996
ก็เป็น
6 9
เลขเก้า
อะไรได้เลขอะไรนะงวดที่แล้วนะ
6 9 9
9 9 6
966เลย
9 9
996
699
699โอ้แสดงว่าเข้ามาเต็มต้น
ในหลักฐานยังอยู่
รู้ไหมคืออะไร
หลักฐานอยู่ไหม
นู่นตลบแถว
ไม่ได้แถว
แสดง699อ่ะ
699งวดที่แล้ว
โอ้โหงวดที่แล้วถ้าใครเดินตาม699มันจะเข้าเต็มๆเหมือนกันครับคุยตามสาเตา
แม่นิดมาแล้วครับท่านผู้ชม มีคนเดียวที่สื่อกับ ตาเยียงกับยายเมาได้ครับตาเยียงยายเมาเอ้ย แม่นิดดวงเฮงมัวเอ้ยแต่ทำปรับมันรั่ว
จุดมันทุกตอน
ตอนนี้คนเจ้ามาส้มเละส้มเนี่ยสมพอเลอ
โอ้แต่ยัง
ออกปังปังงอระใบระเบือ
ยังพากันยังเลยยัง
ตายายอาจจะไม่อยู่ตรงนี้นะเพราะว่าวันนี้เขาก็ไปแซนทุ่งนานะครับอาจจะ ตายายอาจจะเดินไปทุ่งนา
เออ ไม่เห็นมีใครมาเซนตรง ลงเกี่ยวข้าวเนาะไม่มีใครมาเซน
จะแซนหัวนา ตายายก็อาจจะเดินไปนู่นนะครับ
อืม
ก็เดิน
ตาเอ้ย
อย่าลืมกลับมาเด้อ
ตามตัวจำเด้องวดนี้เด้อเดี๋ยว
เอาแล้ว
FC จะให้อะไรเด้อ FC นี่หัวหมูบ่
จุดธูปนี้ด้วย
เออ
มา
จุดนี่เอาน้ำในนี้ไปไว้ทางนู้นให้วิ่ง เดี๋ยวมันไม่ตู้
เนอะเนอะ ไม่เนอะไม่เนอะ นั่งคำ อย่าคำ
ตามตัวจำงวดนี้อ่ะ
ลาว คม
ออกเมื่อไหร่เราจะกลับมาอัปเดตตัวเลข นะครับสรุปให้กับท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับผม999ครับ เข้า ที่เป็นไปดูที่ ก็ลำลากันไปในช่วงแรกที่เรา สอนเป็นเข้า ให้จบนะครับแต่ดูไม่จบก็ได้ก็เข้า
สวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีครับ ผมกลับพบกับแม่นิดดวงเฮง บอกผมแล้วครับให้ 699ครับแม่ที่ต่างบอกครับท่านผู้ชม ขอพร้อมแล้วฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพจนะครับผมฝากผมที่ข้างอยู่ริมครับ
ทำไม เขาให้เลขเหมือนกันเถอะ ให้เลขเหมือนกันเลย จะมาเหมือนกันเลย เลขคล้ายๆกันเลย
เลขคลับคล้ายกัน
อืม
เลขนี้ลอยบ่
เลขลอยแต่มันมาอย่างเงี้ย
มันเป็นลอยด้วยครับ
มันคืออย่างเงี้ย เลข
4 เอ้ย864
เลขลอย
ท่านผู้ชมลอง
864
864
ไม่หลุดลอยไม่หลุด
เห็นไหมครับท่านผู้ชมนี่ประมาณนี้นะครับ ก่อนจะร่ำลา
864
เอาให้ดู เลขลอยเข้ามานะครับ ประมาณนี้
เลขลอยมาแล้วครับท่านผู้ชมเลขลอยมาแล้วครับ
โอเคครับผม
เลขลอยก่อนนะ
864
คือจุดที่เราจะได้ตรงกันหรือเปล่า
864 ครับท่านผู้ชม
ผมก็แคปหน้าจอไว้ครับท่านผู้ชมก็ช่วงแรกแม่นิดสัมผัสแล้วนะครับที่ศาล เจ้าสัตว์เต่านะครับผม ลำกันไปแล้วนี้สวัสดีครับ
แคปหน้าจอเลยครับท่านผู้ชมแคปหน้าจอเลย
49
ขอบคุณท่าน32คนดูครับจากช่อง YouTube แม่นิดดวงเฮงครับ ตามต่อครับท่านผู้ชมตามต่อครับงวดที่แล้วให้มา699ครับ งวดนี้ให้มาแล้วครับนี่ครับ864ครับท่านผู้ชม ร่างทรงแม่นิดดวงเฮงครับ นี่ ครับ864ครับ864หรือ894ครับท่านผู้ชมหรือ 394ครับท่านผู้ชมได้หมดครับ8เป็น3
ก็ยอมฟัง
6เป็น9ครับ สาธุสาธุใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับช่อง YouTube ณรินทร์พารวยและแม่นิดดวงเฮงครับ ในทางเพจก็ Facebook ก็นรินทร์มโนพรครับท่านผู้ชม
ตาม ไม่ได้เอามาเอาทูมาให้เลย วันหลังก่อน
อันนี้ของใครเอามาทำไม
มันโอ้โน มันอยู่ในนั้น ก็ใส่มาด้วยกันเลยไม่ได้เอา
มีใส่ไปก่อนด้วย
ใส่ไป
มันเยอะ ขยะ สีมันหนังมันเลยทึบแตกเลย
สีอะไรโฟมเห็ด สะอาดเลย ไม่รกเหมือนวันนั้นเนาะ มันไม่มี
มันอยากว่ามัน
ตั้งแต่มาเรามาน้ำอันนี้เรายังอยู่ ยังไม่มีใครมาอีกเลย
เป็นความสะอาดให้เราโซเลยสบาย
เลขสี่ สี่ทำไมมันน้อยๆ
แบบที่ว่าเลขหนึ่งเลขสี่มันจริง
หนาวแล้วเฮ้ยตาเอ้ย เกียด แม่พยาน
เดี๋ยวรอเลขธูปครับท่านผู้ชม ฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube แม่นิดดวงเฮงด้วยครับและณรินทร์พารวยฝากกดไลค์กดแชร์ ทั้ง 27 คนครับท่านผู้ชม
ติดตามที่เพจด้วย
ก็กดติดตามที่เพจด้วยครับแม่นิดดวงเฮง หรือณรินทร์มโนพรครับ
นี่วันนั้นลูก งูนี่เหมือนงูจริงเลย ไปจับยังไงไม่รู้มันเป็นนิ่มๆอ่ะ
จับได้ยังไง เป็นมันวันนั้น
นู่นไปล้วงไอ้ตรงนั้นอ่ะ จนตกใจมือคือ
จบ ว่าเห็นเลขสัมผัสเลขลอยมาแล้วเขาที่สัมผัสเลขลอยไม่รู้ คุณ จุดมาได้ครับคุณของมาได้ใครอยากได้เลขลอยมาไม่ครับ เลขลอยไม่ได้3 ตัว 2 ตัวครับ
ไม่ตาใด
คุณมาเลยครับคุณมาเลยครับ เดี๋ยวเขาจะไม่ใจเดี๋ยวผม
ทาดา
เลขลอย
นะ
ผมไม่ไลฟ์สดเลย
ทานสารอาหาร
ทาง1 นาทีจะมีไลฟ์สดครั้งหนึ่ง
ก็แต่เราเพิ่ม
พิมพ์มาหน่อยทุกคนพิมพ์มาหน่อยครับผม
จะมาประกาศใด
เสียงชัดไม่เอ่ยครับเสียงชัดไหมครับผม
จากโปรตีนจากทางดึก
น่าเสียงครับเสียงชัดนะครับ คุณพระพญานาคนะครับตอนเทกำลังไลฟ์สดอยู่ในขณะนี้นะครับ ผมอยากให้คุณเป็นตัวคือเป็นช่องยอมของพญานาคตัวจริงไลฟ์สดอยู่นะครับ
สี่สี่
ช่องเทช่องยอมตัวเลขนะครับ
เจ็ด อันนี้ก็สี่ส่วนอันนี้ก็แปด
เข้ามาด้วยก็กดไลค์กดแชร์นะครับ แต่
หก
ดูกำลังจะกลับบ้านท่านที่ไปเที่ยวฝั่งโขงนะครับ ถ้าใครอยากได้นะครับ พิมพ์บอกหน่อยครับพิมพ์บอกหน่อยเด้อ พิมพ์บอกหน่อยว่าอยากได้ไปเที่ยวฝั่งโขงนะครับ ตอนนี้พิมพ์บอกก็จะลงแล้วนะครับ เดี๋ยวเราดูคลิปเรากันนะครับ เดี๋ยวเรายังไม่สัมภาษณ์ครับเดี๋ยวเราชมคลิปกันแล้วกันนะ เป็นแค่แนวทางให้นะครับไลฟ์สด ให้ คุณชมเพื่อแนวทางให้เท่านั้นเองครับ ตามที่เจ้าตามย้ำว่างวดที่แล้วให้ 996นะครับให้ 996นะครับผู้ชม บอกให้ขึ้นไปแล้ว สาธุสาธุครับเรามาไปกัน
ครบไง
ยังสิ ตัวอีกตัวหนึ่ง
มาแล้วเลข4กับ7บ่
ก็แค่ให้แค่นั้น
ตั้งไม่ได้
ทำได้ นะฮะแสงทางนู้นมันแสงมันปรับอะไรมัน
7 8 4 7 6
ถ้ามี8มาแสดงว่ามันลดแต้มมันเพิ่มแต้มหนึ่งเนาะ
ไม่
เราของเพื่อนบ้านนี่แหละ รัฐบาล ทำไมมีมาคู่เหรอ
ทำไมไม่
มัน7มาอีกตัวนึง
อืม มาแล้ว
473 473
มันดับเลยนะมันขึ้นมาอีก
สวัสดีครับท่านผู้ชม ทุกคนสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนครับพบกับการถ่ายทอดสดอีกครั้งนะครับ
ตัวไหนน้อย มาแล้วนะคะ
มาแล้ว 2ตัวนะครับ2ตัวครับ
มาแล้ว4 กับ 7 ครับ
ตัวสองตัวสามตัวมาครบสามตัวแล้วเนาะ
4 กับ 7 7กับ1ตัวเดียวกันครับ4
477นะคะ
4 7 7โอ
เอ้ยเยอะ
้
ไม่รู้จะมาคู่หรือเปล่า
ครับ
477นะคะ7กับ1ตัวเดียวกันเด้อ
กับ1ตัวเดียวกันเป็นแฟนๆของแม่นิดดวงเฮงครับ
อืม
43 49 3
ชัวร์ใช่ไหม
อำเภอดวง
ตัว
มาแล้วครับ
จังหวัดสุรินทร์
477 นะคะ
ท่านผู้ชม
ครับ
ยกไม่นี้ก่อนตัวเลขก่อน
เคยทำให้
ปัดเต็มหนึ่งลงเต็มหนึ่ง
FC ผิดหวังนะครับ ครับ 4กับ
ปัดเต็มหนึ่งลงเต็มหนึ่ง ขึ้
ตัดลง
นเต็มหนึ่งลงเต็มหนึ่งนะคะนี่
อืม
ขึ้นเต็มหนึ่งลงเต็มหนึ่ง
ครับผม
โอ้โหขึ้นเต็มหนึ่ง
ของแม่นิดเป็น 8
มาแล้วนะครับตัวเลข
7กับ6 6ตัวกับ 9ตัวเดียวกัน8กับ 3 3กับ 8ตัวเดียวกัน
นี่นะคะอันนี้เลขทูบเนาะ อันนี้ 864นะคะ
8 6 4
ขึ้นเต็มหนึ่งลงเต็มหนึ่งนะคะ
ครับผม ครับประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมก็เป็นแนวทาง
เลขมีสองชุดเล่าให้ฟังเลขมาอย่างไง
โปรดใช้
อัน
บ้าง
วิจารณ
นี้
ญาณในการรับชม
เลข
เล็กลอยเหรอ
สื่อเลขลอยสื่อเอากับตาเนาะ อันนี้จะเป็นเลขทูบนะคะ
ครับ
ต้องดูนะคะเลขคล้ายๆกันเนาะทำไมถึงว่าคล้ายๆกันปัดเต็มหนึ่งขึ้นเต็มหนึ่งนะคะลงเต็มหนึ่งขึ้นเต็มหนึ่งนะคะ นี่อันนี้เป็น6อันนี้โอ้8 8 6 4เนาะอันนี้เป็น7 4 7 7นะคะ4 7 7ก็ ขึ้นแต้มหนึ่งแล้วก็ลงแต้มหนึ่ง
ประมาณนี้นะครับก็เป็นแนวทาง
ขึ้นแต้มหนึ่งลงแต้มหนึ่งนะคะ
ชอบก็
ชอบตัวไหนก็หรือว่าเราจะจับขวางก็ได้นะคะ ขึ้นลงก็ได้
ชอบตัวไหนรักตัวไหน
จับขวางก็ได้ชอบตัวไหนไปจับเอาเด้อ
ครับก็ ตามใจนะครับจับเอาจับคู่เอา ครับผมเราเป็นแนวทางดูเพื่อเป็นแนวทาง ครับไปรัฐบาลไทยหรือจะไปฝั่งโขงคืนนี้นะครับผมก็อากาศหนาวแล้วก็อากาศ หนาวว่ายน้ำกลับมาไม่ทันนะครับต้องรอไปรัฐบาลไทยวันที่1พฤศจิกายนอย่างเดียวนะครับท่านผู้ชมขอบคุณแม่นิดดวงเฮงมากที่เป็นสื่อกลาง
บางทีอากาศหนาวอาจจะมาเป็นคู่ก็ได้เนาะ
ใช่ครับอากาศหนาวจะมาเป็นคู่นะครับก็แม่นิดดวงเฮงเป็นสื่อ
<laughs> อากาศหนาวมาเป็นคู่นะ
ครับเป็นสื่อตัวเลขให้เราแล้วนะครับมีทั้งเลขลอยแล้วก็เลขเสียงทายนะครับท่านผู้ชม ขอให้ FC รวยๆเฮงๆปังๆก็ดูเป็นแนวทางไว้นะครับถูกเผื่อตรงกับเลขในใจ นะครับที่ศาลปู่เจ้าสะเต่าอำเภอลำดวนจังหวัดสุรินทร์ก็ตรงนี้หลายๆคนหลายๆท่านก็มา ขอโชคขอลาภมาขอพรสิ่งใด มักจะได้สิ่งนั้นนะครับตรงนี้นะครับท่านผู้ชม เราก็มาเป็น สื่อกลางให้นะครับเป็นสื่อกลางตัวนำโชคให้กับทุกคนนะครับผม ก็ล่ำลากันไปเพียงเท่านี้ขอบคุณแม่นิดดวงเฮงอีกครั้งหนึ่งสวัสดีครับผม
เอากระดานเขียนไว้หนึ่งนะปู่เจ้าสะเตากระดาษของที่ทัน เขียน ปู่เจ้าสะเตา
ครับผมตรงนี้ก็เป็นแนวทาง น่าจะเป็นเลข6นะครับแต่เป็น ไม่นี่บางคนบอกว่าเป็นเลข4 7 7 7กับ1ตัวเดียวกันนะครับท่านผู้ชม อันนี้มองมาเป็นเหมือนเลข6เลยครับ ก็เป็นแนวทางไป
เขียนประมาณแม่นิด
รัฐบาลไทยวันที่1 พฤศจิก
เขียนแม่นิด ครับผม
หรือเย็นนี้จะไป ข้ามโขงไปก่อนได้เลยนะครับท่านผู้ชมไม่ต้องรอนะครับ
คำว่าแม่นิดเนี่ยมันต้องอยู่กับแม่นิด
ถ้าอากาศที่ฝั่งโขงหนาวก็กลับมา
ใครเอาไปจะได้รู้ว่าเป็นของแม่นิด
คืนนะครับกลับมารัฐบาลไทยวันที่1พฤศจิกายนนะครับอากาศ อบอุ่นนะครับท่านผู้ชม ก็เป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ตรงนี้ก็จะมีคนเรียบร้อยด้วย
เอาทำไม
8
อุ้ยเลขสอง
กับ
ฮะเลขตรง
<laughs> เลขสอง
เอาดูเลยดูหน่อยได้จากไหนเลข
8 6 4
อันนี้ได้จากแม่กับตาเนาะกับตากับยายนะคะ
6 กับ 9ตัวเดียวกันนะครับ 4 7
คือเจ้าสาเตา
บูเจ้าสะเตาเนาะ
โอเคครับผมเป็น
เลขมีแค่นี้
มีเลขมีแค่นี้เลขน้อยมากเลย
แนวทางนะครับ ดูเพื่อเป็นแนวทาง
กูเขียนแต่บรรจุซองไว้แล้ว
อันนี้จะใส่ซองนะ
อืม
ใส่ซองเก็บไว้เลย
ใส่ซองแล้วนะ
เลขซองบอกว่าเลขซอง
เลข เลขสะเลขไม่ลับ
เลข
เลขนี้เลขไม่ลับนะคะ
ไม่ เปิดให้เลย
ถ้าเลขลับเนี่ยเอาไว้ซื้อคนเดียวแต่นี่เลขไม่ลับ
เปิดทั่วประเทศ
ให้ซื้อกันได้ทั่วประเทศนะคะถู
ไม่รับนะครับ
กกันทั่วประเทศเลย
เลขเราไม่มีรับนะครับเปิดอย่างเดียวเปิดเผยอย่างเดียวนะครับ ที่นี่ทีเดียวนะครับ แม่นิดนะครับไม่มีเลขลับ
ไม่มีเลขลับนะคะ
นอนหลับ มีแต่นอนหลับอย่างเดียว
โอเคอ่ะครับถ่ายได้เลยครับ
นี่ โอ้นี่มาโชว์นี่เมนิด ไลฟ์สดจะมาโชว์ของเจ้าของด้วยวันนี้ ไอ้คน
ให้สดอยู่บ่หรือว่าอันนี้แหละ
เนี่ยออกเออตรงนั้นแหละมุมแคปไปนู่น มองพูดเอ๊ะแคปไปมองพูด
นี่นะ
อีก มองหันแหละมองหัน
นี่
เลข
กรุย
แหม
นี่นะ
ตรงแล้วแกก็ไปหมุนออกอีก
อะไร ไปหันแล้วมันเอียงแล้วมันเห็นหัวขาด
เลข
โอเค
นะคะนี่เลขไม่รับนะคะเลขไม่รับกำลังเอาใส่ซองอันนี้ดึงมาให้ท่านผู้ชมดูนะคะให้ FC ทุกคนดู
ไอ้นี่เหมือนกับเลขประมูลแล้วนะอยู่ในซอง
อันนี้เลขนะคะนี่เลขแม่นิด
ประมูล
ฮะ
นะคะเลขแม่นิดดวงเฮงนะคะ
มัน จะเคลื่อนที่เดี๋ยวรอก่อน
นี่นะคะ สีเจ้าสะเต่าเนาะ
ครับท่านผู้ชมชัดไหมครับ ชัดก็เห็นเป็นเลขอะไรก็คอมเมนต์ตรงเลขในใจไหมครับโอเคเดี๋ยวก็ไม่นิดเดียว
ใครชอบก็นำไปจับเนาะ
เลขลับ
เลขรับจ้ะ
ไม่รับไม่รับไม่รับเลขแม่นิดไม่รับนะคะเพราะว่า
ถ้า รับไปซื้อคนเดียว
เปิดเผยให้ FC ทุกคนได้ เอาไปเสี่ยงโชคกันทุกคนถ้าเลขลับไม่มีใครได้
เหมือนซองประมูลเลยนะท่านผู้ชมต้องประมูลมานะ
อันนี้ใส่ซองละใส่ซองแล้วนะคะ
นี่มาจากอบตหรือเปล่า
<laughs> ใส่ซอง
ไม่ใช่เด็กอบตนะประมูลนั่นเลย
ประมูลเหมือนใส่เหมือนอบตใช่ไหม
โอเคท่านผู้ชมก็ร่ำลากันไปนะ
ค่ะ
เด็กส่งประมูลอ่ะ
ก็ล่ำลาท่านผู้ชมไปนะคะ
ก็ ท่านผู้ชมแปด ท่านนะครับ โอเคครับเจ้าของช่อง เราเป็นคนบังคับทิศทางเนาะ
บังคับทิศทาง
เราต้องเชื่อเรา
เดี๋ยว เราไป จะจบไลฟ์เพียงเท่านี้นะคะท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ขอฝากแชร์ด้วยนะคะขอให้ทุกคน ร่ำร่ำรวยๆกันทุกคนนะคะอากาศหนาวแล้วนะคะขอให้รักษาสุขภาพด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
วัน ไลฟ์สดไปเล่น เป็นแต่กำลังสุด
อะไรนะ
อะไรอะไรแบบนี้เป็นกำลังสุด
อะไร
เห็นแต่หลังเว้ย